ลังที่มันก็แลเขี้ยวดีนะ
อืมเขียวดี
แล แลแต่กอนะแลแลแต่กอดีนะ
อืมแต่ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณนะครับ อยู่ที่แปลงนาข้าว วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ เกษตรกรหลังใช้ผลิตภัณฑ์ของเข้แดงนะครับ เดี๋ยวยังไงให้พ่อแนะนำตัวก่อนว่าพ่อชื่ออะไรอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวพ่อแนะนำตัวให้ผมหน่อยครับพ่อแนะนำ
ผมชื่อเสน่ห์เสื้อคำ
แสงข้ามตรงนี้ตำบลอะไรครับพ่อ
เออ ตำบลยุทธลายหมู่สาม
หมู่สามจังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณพ่อปลูกข้าวตรงนี้พันธุ์อะไรครับพ่อครับ
พันก็ข้อสี่นั่นไง
ก็ขอที่หนึ่งอายุข้าวกี่วันแล้วครับพ่อ
อายุครับช่วงนี้
อ่า ตอนนี้กี่วันละ
ช่วงนี้ประมาณ สี่สิบวัน
อ่าสี่สิบวันแล้ว ก็ พ่อเล่าหน่อยครับ ก่อนหน้านี้ข้าวพ่อเจอปัญหาอะไร พื้นที่ตรงเนี้ย มัน
เขามันไม่ขึ้น
อ่าไม่ขึ้น
เพราะไม่ขึ้นเพราะมันตายต้น
อืม
มันตายต้น
ครับ ข้าวคือพื้นที่ตรงนี้คือก่อนหน้าฤดูเนี้ยก็คือข้าวตรงนี้มันไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่าหลังฉีดไปแล้ว ก็ เป็นไงบ้างครับพ่ออธิบายหลังฉีดหน่อย
ลังที่มันก็แลเขี้ยวดีนะ
อืมเขียวดี
แล แลขึ้นแลโซ่งหน่อย
อืม
แลโซ่ง
ลักษณะกอเป็นไงครับพ่อ
แต่กอนะแลแลแต่กอดีนะ
อืม แต่กอดี
แต่กอดีเพราะไอ้นี่ใช้ฮอร์โมนนี่แหละ
อืมพ่อฉีดไปกี่ครั้งครับเนี่ย
สองครั้งอะ
สองครั้ง อืม แล้วก็มันจะแตกต่างจากฤดูที่แล้วไหมพ่อ
แลนั้นดิ
อืม ก็
แลเขี้ยว
รู้สึกว่าจะหนากว่าเดิม
อ่าหน้าประเดิม
อืม โอเค ให้พ่อสรุปเลยแล้วกันว่า มันพึงพอใจพ่อพ่อไหม หลังจากใช้ไปแล้ว
ก็ดีนะ
อืม
ดีดีกว่า ที่อื่น
อืม ดีกว่าที่อื่น
ดีกว่าที่อื่น
ก็ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับพ่อ
เนี่ยที่บ้านสมคิดเนี่ย
อ่า ร้านเฮียคิดเนาะ
งานที่คิดเนี่ย
ธนัทเพิ่มพูนการเกษตร โอเคครับ วันนี้ไม่รบกวนเวลาคุณพ่อแล้ว ขอบคุณคุณพ่อมากครับ สวัสดีครับ
ครับ